ครับวันนี้นะครับจะมาสอนท่องโน้ตเพลงเทพธิดาเทวี หรือเพลงสายตาพิฆาตนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ มีมีมีเลโดเลมีซอนลา มีเลโดลา มีมีมีซอนลาซอนมีเลมี ลาลาลา มีฟาซอนลาทีเลลาซอนฟาเลโดเลมีเลเลเล เลโดเลโดทีโดทีลาทีลาซอนลา โดเล ลาทีโดเลมีซอนเลโดทีลาซอนลาทีลาซอนลา แล้วก็วนไปนะครับ ประมาณ สองถึงสาม รอบนะครับอีกทีนะครับ มีมีมีเลโดเลมีซอนลา แล้วก็รับนะครับมีเลโดลา มีมีมีซอนลาซอนมีเลมี ลาลาลา มีฟาซอนลาทีเลลาซอนฟาเลโดเลมีเลเลเล เลโดเลโดทีโดทีลาทีลาซอนลา โดเล ลาทีโดเลมีซอนเลโดทีลาซอนลาทีลาซอนลา แล้วก็จบด้วย มีเลมีโดมีทีมีลาซอนลาโดมีซอนลา นะครับ อ่ะทีนี้เอาทีเดียวจบเลยนะครับ มีมีมีเลโดเลมีซอนลามีเลโดลามีมีมีซอนลาซอนมีเลมี ลาลาลามีฟาซอนลาทีเลลาซอนฟาเลโดเลมีเลเลเล เลโดเลโดทีโดทีลาทีลาซอนลา โดเล ลาทีโดเลมีซอนเลโดทีลาซอนลาทีลาซอนลามีเลมีโดมีทีมีลาซอนลาโดมีซอนลา